สำบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีพี่ป้านาอาเด้อพี่น้องเอ้ยกราบขออภัยพี่น้อง อ่ามือหนึ่งจับกล้องพี่น้องเอ้ย ขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านเนาะสบายดีทั้งเมืองไทยเมืองนอก เมืองลาวพี่น้องเอ้ยบุป่าคือเก่าพี่น้องเอ้ย บุป่าแต่เศร้าคือเก่า น้องยังฮักอายคือเก่า อยู่ในไซเนาะ โอ้ กาย อย่างนี้ว่าผู้บ่าวห้องมาอย่าง สิห้องมาเด้าก็มีเป็นตัวเนาะ หาอยู่คนละส้น เฮ้ยเฮ้ยมานี่ว่าซ่าน สิห้องมาเด้าก็คือสิมีเป็นอ้าอ้าโอ้ยบ่ห้องดอกพี่น้อง เขาสิได้ยินเขาสิมาเก็บนำ อ้า พี่น้อง พี่น้องเอ้ยโหดโพ่ไทยล่ะ อือหือพี่น้องจ๋า เฮ้ยจะไปไสแหละ หืม ถ้าว่าห้องกันมา โอ้ยขออภัยพี่น้อง พี่น้องเบิ่งน้ำกัน เงาเงาพี่น้อง ถ้าว่าห้องกันมาเด้าก็มาละแม่ หืม อืมข้านขี้โคขี้โคงแถวๆนี่แหละ อืม คลิปตัวนะพี่น้องไอ้แกงโจนสองสามถุง แกงละกา อ่าลูกชายออกไปส่งให้บ่าวบอยเนาะเกือบสามทุ่มเพื่อล่างแล้ว เปิดแฟลชก่อนเนาะมืดมืด นี่พี่น้อง แล้วกับเพิ่นไปส่งให้ซาว่าเนาะ น้องดีแท็กจัดการอย่างไปส่งให้ซาว่าแล้วขี่รถมาส่งบ่าวบอยคลิปนะ โอ้ยมาถอนเถอะเอ้ย มาเก็บให้เบิ่งทอด งามบอกคะ เจ้าหน่อยผู้บ่าวก็สิมาเด้าน้ำลังซะเลยนี่นะ บ่มาจักเถื่อ อุ้ยอุ้ยแตก แตกเบิด อ่าที่โต พี่น้องเห็นบอกค่ะ อ่าพี่น้องก็สิห้องดังๆกับบ่ห้องดอก โอ้ย ยุงบินขาหูดัง แล้วก็ใส่อีก เก็บให้เบิ่งถอนเจสแดก พี่น้องบอกว่า เดี๋ยวถาผู้บ่าวมาก่อนพี่น้อง มาเก็บเถามาเก็บ อ่าที่โต จนบานเนาะ มวนไงเงาะแล้วมันนี้นะพี่น้องเอ้ย ป่าแตกสอง สองเถาแล้วมันนี้นะ อิบ พอดีงามเลยพี่น้องเห็ดนะ มันก็ จะเผือกอยู่โอ้ย เอาเสียมมาเถ่า
ใช้เห็ด
เบิ่งเบิ่ง
ใช้เห็ด สบายดีพี่น้อง บนป่าบนดง
<laughs> ใส่ส่งขาดมาอยู่ บ่เนาะ
คือเก่า
อันคือกะบ่ อุ๊ยอย่าเห็ดแนวนั้นนะเฮ้ยยิบออกแล้วนะ เฮ้ยอืม
เห็ดปวกขึ้นหน่อยเถอะ
จังหวะดอกคือหน่อยนะเฮ้ย เดี๋ยวคอยหน่อย
น่าจะกิน
ถ่ายคลิปพร้อมกันพี่น้อง
เจ้าบ่เห็น
<laughs> พี่บ่าเห็น จะผู้บ่าวทั้งใดเห็น บ่าวส่งขาด ลูกสาวก็หัวจนว่า <laughs> หลั่นเทียง อยู่หน้าผู้เดียวนะพี่น้อง ก็ใส่แน่นอนละ ขึ้นเมืองกันยังใส่ขาดนะสิบอกยังลาย โอ้ยจะจิ้มตื่นแล้วกว่า
บอนเก่าเด้อนี่
นั่นนะ นั่น
มันสิเคยออกบอนเก่าพี่น้อง ไปหาบอนบอนใหม่นะบ่มี
ตี เอามาจิ้มให้ในดอกเลิกๆนี่ จิ้มลงเลิกๆโอ้ยกูสิตีคนกับมือนี่แหละ
เขาสิไปหาบอน
จิ้มเจ็ดๆอยู่เทิงผู้
บอนแบบบ่เคยออกบ่ได้เลยเฮ็ด
เบียนมาเบียนมานี่มาจิ้มตัวนี้
เขาต้องจื้อ จื้อไว้ว่าหมองมันออกหม้องใดหม้องใด
ตี นี่จิ้ม ยุงกินมือเลยนี่ เออจิ้มเลิกๆเนี่ยนั่นแหละ
อ๋อพี่เด้อ
เออปลาพี่ได้
แม่นอยู่
นี่นี่นี่จิ้มแน่ ตีนบักใหญ่หนึ่ง เท่านี้
นี่มันบ้านะมาบ่
อย่านั่นเด้อเจ้าจะว่างเด้อ คุณห้ามกองนะคะถ้ากองแล้วปีหน้ามันไม่ออก ให้สแตก
ว่าถ้ามัน มันบ้านะบ่มาแล้ว
เพิ่นไปพ่อเขาเยี่ยงโคมหางเงงเงง แน่ตีนมันน่ะเถาอ่านเบิดกว่า
นะ
บอก เอ้ยนี่ จิ้มเอาเท้าจิ้มเอาเอาทั้งหากทั้งโคนปีหน้าก็ไม่ได้สแตก อันแรกมันจังออกยากนะพากันเอามาทั้งหากทั้งโคน
ใครแล้วเขาบุกขุด
<laughs>
บางคนเขาขุดก่อน
อ่าที่เจ้าพี่น้องเลย ถือเตาน้ำน้ำอีกเลย
หมู่ที่สองนั่นปีนี้
พี่ในหมูที่สองแล้วค่ะพอน้องดีแท็กนะมันมันจักผัวผู้ใดดอก ผู้บ่าวพี่น้องเอ้ยจะบ่ทันไม่มีอะดอก พาอยากจับอยากจองมาได้พี่น้อง
เลือกที่สาวจนแก่น้อยคน
โอ้ย บักปอบพุ่นเฮ้ยพุ่นเฮ้ยดอกจุ่มเฮ้ย นั่นนั่นนั่น
ที่เอาดอกสุดต้น
ใส่
ไปเทเลนะ
ใส่
ที่เพิ่ง
เอออ๋อเอายังอยู่ที่ทางนี้นะ ถอยไปถอยไปกุ่นนะ
อ่านี่นี่นี่ดอกนี่
เบิ่งเขียดู
นี่
อืมอุ้ยเอาเลิกๆหน่อยกว่า
เดี๋ยวเอา
นั่นน่า เบิ้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวมืด ปลามันออกทีละ
พี่น้อง ถือคนละตา จะจะหัวเด้ เอาสายตาเจ้าน้ำเฮ้ยอะ มามามา
มันออกในหึงแล้ว แต่ว่า
จะพอยู่ยังจะบอกมาเบิ่ง
นี่แหละลาไปแล้ว
อยู่หน้าซื่อๆ
เราขี่รถจักรมาคือกัน
เอากลับมาตัวเนาะเพื่อนเขาอยู่หันให้ เอ้ยหมากเสียมเต็งแล้วนะ
เส้นเฮาขี่รถจักรลงมานี่เด้เนาะ บุษลาด
บงคือ อย่าเอาทางขี้ดินมาเลย หุ้ยมาเลยล่างยาก
ไม่กิน กินข้าวแล้วมาใหม่บ่
ก็แน่นอนสิ จะอยู่ทำไมล่ะ ฉันต้องมาอยู่แล้วสิเด้ในโน่นนี่เฮ้ยหมองนี่นะ เราเก็บไปเลยอันนี้นี่คันแน่น่ะนะ
ในพี่ภาษามันก็มีส่วนไว้คนบุเขา
โอ้ยบ่แม่นพี่ภาษาเด้อค่ะอันนี้สิบอกเด้อค่ะเด้ออยู่แคมหน้าเขาเจ้านี่ มันมีเฮือนหลังหนึ่งในป่านี่หลังใหญ่ๆสองสัน นี่เฮ้ยนี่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 
คิดในพี่ภาษาเอง
แห่งกะมันกะเยินบ่
เป็นพี่ที่งามฮะ
<laughs> แห่งกะผิวสวยบ่
อย่างนี้ บ่าวนั้นเราจะได้แล้วยังแล้ว
มาให้ข่อยแกล้งน้ำของบ่วะข่อยบ่ทันได้ได้ เอ้าอยู่นี่ก็มีได้พี่น้อง
เราเคยได้
อ้าพอมึงเอ้ย ขึ้นล่าเบิด
นี่ทุกคน
ขึ้นล่าเบิด โอ้ย
เคยเอาอยู่กับ กับเรียน
เด้น่ะยังอยู่ได้ทางนั้น
ยินบ่
หืมอุ้ย
กับตะเลียน
คอยคอย
ตะเลียนภูวัน เธอมาเพาะเธอบอกกล้าเก็บ
อ้าว
เธอเห็นคอยเก็บอยู่ จนคอยบอกให้เธอจึงเก็บปานนั้นยังได้ตาหนึ่ง
ห่วย ย่านหายเนาะเห็นห้องเห็นผ่านมาเก็บนำเนาะก็สิ ขอเก็บหน่อยเด้อบอก
เฮ้ยนะอ้าว
อืมเฮ้ยจะมาเบิ่งอีกเด้อเฮ้ยมื้ออื่นเด้อมันยังจูมอยู่ จิฮอนมื้ออื่นมื้อแรงบ่ก็ยุงกินมือค่ะน้อย
ช่วยจังหน่อยมันกับบานหมดแล้ว
ตี มักเทา เทาห้ำเมามาจิ้มเอามาจิ้มเอาดอกนี่ ตัวนี้เดี๋ยวจังเดี๋ยวจังมาเอา โอ้
คืออยู่ตัวเดียว
เอาเลิกๆเออให้ก็เก็บเอง นี่โอ้
พี่พี่พี่
ใช่ใช่ใช่ พี่น้องเลย งามเท่ล่ะ อื้อใส่ภาษาสินโอ้ยเขากินทางในกูเบิดเลย ใช่อีกเขา เฮ้ยจะมาลามเฮ้ย ทำไมไม่ลามคะ โอ้ย
ไปไป
เงยมาเอาดอกนี่
เก็บมือ
นี่นี่
มือไปหาหมู่มา
อืม เอาจุ่มนี่เฮ้ย ขั้นเด้ กัดมือพ่อย ผูก พอมึงนั่นลามไปหอดพุ่น <laughs> นี่นี่เด้อสองดอกนี่ บ่แมนตัวนี้นี่แมนตัวนี้จิ้ม โอ้ย
ธรรมชาติเกิดหาพี่น้องเอ้ยฮะ บ่ได้ซื้อได้แหละ กันดู
อืมนอนว่าอยู่เที่ยงบ่ได้กินเด้อ
ดูไป
ดุได้ยังได้กินพี่น้องเอ้ย พี่เท้าพี่พี่พี่
ดูรอ
คอยได้เท้าได้อุ้ยผมผมดอกนะดอกใหญ่นึง เอาดอกนะก่อน เออ ใส่ค่ะ
ธรรมชาติเกิดหา
ว่าที่ห้องดังๆพี่น้องอดเหมียน จะกรีดร้องผู้เดียวอยู่ <laughs> หักอด หักห้องก็คือสิมีใครได้ยินดอกมันอยู่ไกลเติบอยู่ <laughs> ว่านนี่ยังว่าอยู่ใกล้ แคมทางโลดเป๊ะทางลงนั่นหืม เป๊ะทางลงบ้านชีสว่าง ลงบ้านบักเตา เฮ้ยเอามาใส่ตาเดียวกันนะเฮ้ยแต่มันสวดโจโก้โลด อ่า อือหือเสียมหน่อยก็โหมานขนาด
นี่เลย ดอกเดียว
ซื้อเสียมหน่อยมากับมานขนาดพี่น้องจ๋า
ลูกสาวจากมานำ
โอ้ยยุงพี่น้องเอ้ยขนาดนี้มันยังกินเฮาจากสิหวานได้ใด บ่เอามานำแล้วยันเป็นไข้เป็น หนาวยุงกิน ยุงตัวมันมีเชื้อโรคไข้เลือดออก เธอเด้อพอมึงตาตัวนั้นน่ะ นี่นี่นี่มาเอาตัวนี้เฮ้ยเขาเห็นนี่นี่ ใช่เลย เด้นะ เด้นะ สองสามดอกดอก นี่เฮ้ยยืมมึงดู คือดอกเดียวล่ะ หนึ่งว่าสองสามดอกพุ่น วันกินกระเพาะขึ้นละ
มันสิปี ปีก่อนนะมันสิออกลามมาเพิ่นเลย จะถึงหูลาม ลามจะฮอด
แต่
มันหลุดหัวเก็บมันบ่ไหว
พอมึงกระตุกน้ำเอาออกมามา มาใส่กันมา พักติ๋วกับพอพักติ๋ว เออเอาไปใส่กระตาเจ้าตุกน้ำ เก็บพักติ๋วถ่าเห็ด เก็บอยู่โนนเทิงพุ่นละพี่น้องเลยไปลุยต่อ น่านเห็นบ่หมูเดียวเกือบเต็มกระตา ขอนพี่น้องเลย ตาใหญ่เติบค่ะขอนกระตาค่ะ ไปพี่น้องเลาะไปอีก พอมึงนั่นนี่คือบลงเบิ่งเฮ้ย นี่ว่างนี่ โอ้ยยุง
จะลงไปในจะไปตามทาง นี่มีทาง
ให้ก็ ให้เขาไปตามทางบ่ เจ้าสิไปตามหกบ่ อึเดี๋ยวจังพ่อกันอีกเนาะพี่น้องขอหมุนป่าก่อนจักบาท โผล่ออกมาค่ะจะไปเบิ่งด้วยนะนะ นะนะหมอกจะเก็บนะ โอ้โอ้
นี่ในหลังกัน
น้ำ <laughs> โผล่ออกมาแล้วค่ะอันนี้คือคือห้องเฮียน ห้องน้ำเก่าห้องเฮียน โอ้ยคัน อุ้ย ยุงผึกๆอยู่ ป้าดิ อ้ายุงหลายเธอนี่นะ โอ้ย กูเป็นคนนะเว้ยกูไม่ใช่ควาย แน่แน่แน่มันวะ ขอกินแน่มันวะ ขอหยาเอาก่อนเด้อ ลูกชายกับเบิ่งงัว เออ เผาเทียง เด้หน้าฮะพี่น้อง โอ้ยน้ำแทงปากตีนพี่น้องเอ้ยจุบโหลด พอกันคลิปหนาด้วยค่ะพี่น้อง กาซี เมื่อล่างแกงอยู่เฮือนบ่ได้ เอามือหอดเฮือนเนาะพี่น้องกาซีลาไว้เพียงสำนี้ละ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เนาะ ขอบคุณทุกๆคำอวยพรแล้วก็ เอฟ ซี ที่เป็นห่วง ไผวะ นึกว่าไผใช่ดอก ยุง ลาพี่ลาน้องไว้เพียงสำนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ได้พี่น้องเด้อช่องเจสายแดกพี่น้องเอ้ย ช่องคลิปรัวๆเก็บเห็ดปวก แต่มื้อนี้เก็บสอง อ๋อเก็บผู้บ่าวกับผู้สาวค่ะเมื่อวานเก็บกัน สิบกว่าคนค่ะ ค่ะสบายดีพี่น้องเอ้ย